ภูอานม้าชื่อที่ไม่คุ้นหูใครต่อใครนัก แต่ความสวยงามไม่เป็นรองสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ภูอานม้าตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา บริเวณทางขึ้นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ตามพระราชดำริบ้านหนองห้า ห่างจากอำเภอเชียงคำประมาณ 38 กิโลเมตร เส้นทางจากอำเภอไปทางบ้านร่มเย็น แล้วเลี้ยวไปทางวัดพระธาตุเจดีย์คำ ระหว่างทางขึ้นภูอานม้าจะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอเชียงคำมากมาย และจุดแรกที่เราแวะชมกันก็คือผาขาม ผาที่สูงตระหง่านมีเรื่องราวอันเป็นตำนาน หลังจากแวะชมทัศนียภาพที่ผาขามและถ้ำผาแดงเสร็จแล้วครับ เราก็ออกรถมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ในการเดินทางของเราวันนี้ เส้นทางที่มุ่งสู่ภูอานม้า ต้องขับผ่านบ้านผาแดงล่าง ผาแดงบน บ้านต้นพึ่ง รวมระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตร ซึ่งในอดีตต้องขับรถด้วยความระมัดระวังครับ เพราะเส้นทางแคบ คดเคี้ยวและสูงชัน โดยต้องใช้รถขับเคลื่อน 4 ล้อเพียงเท่านั้น แต่ปัจจุบันได้มีการพัฒนาเส้นทางที่ขึ้นภูอานม้า กลายเป็นเส้นทางที่ลาดยางสะดวกสบายและปลอดภัย จะมีแค่บางช่วงเท่านั้นครับ ที่ยังเป็นทางขรุขระอยู่ ระหว่างทางจะผ่านแหล่งชุมชนบ้านต้นพึ่ง ที่เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวเขาเผ่าเย้าหรือเมี่ยนนั่นเอง ขับผ่านบ้านต้นพึ่งมาอีกเพียงประมาณ 5 กิโลเมตรครับ ก็จะถึงปากทางขึ้นชมภูอานม้า ถึงจุดจอดรถเมื่อเรามองไปยังข้างล่าง ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นเส้นทางที่เราผ่านมายังภูอานม้า คดเคี้ยว ทอดสายตายาวตามแนวภูเขา เป็นภาพที่สวยงามครับ เมื่อได้มองเห็นแล้วทำให้รู้สึกว่าค่อนข้างหายเหนื่อยเลยทีเดียว สิ่งที่มาแทนตรงนั้นก็คือความสุข จากจุดจอดรถเราต้องเดินเท้าขึ้นไปอีกเล็กน้อยครับ โดยต้องขึ้นบันไดจำนวน 302 ขั้น หรือระยะทางประมาณ 200 เมตร ซึ่งตรงเนี้ยหลายๆ คนบอกว่าสูงจัง แต่ว่าเมื่อไปถึงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับ เพราะว่าเส้นทางนั้นเดินสบาย ปัจจุบันทางขึ้นมีความสบายมาก เพราะชาวบ้านและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมแรงร่วมใจเข้ามาพัฒนาแผ้วถาง และนำหินมาปูเป็นขั้นบันไดให้ถึงยอดภูทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นชมภูอานม้าได้อย่างสะดวกสบาย ระหว่างทางขึ้นบันได เราจะพบความหลากหลายของเหล่าพันไม้ป่า ที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมา อยู่รายรอบสองข้างทาง ใช้เวลาเดินเท้าไม่ถึง 10 นาที ก็จะพบกับความสวยงามของธรรมชาติบนภูอานม้า ทิวทัศน์ในมุมมองรอบทิศเกือบ 360 องศาเลยทีเดียว ภูอานม้ามีความสูง 1,658 เมตรจากระดับน้ำทะเล ซึ่งถือว่ามีความสูงใกล้เคียงกับภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงราย และภูลังกาที่อยู่ข้างเคียง บริเวณโดยรอบเมื่อขึ้นไปถึง จะเป็นทุ่งหญ้าบนภูเขา มีปลายหน้าผา ยื่นออกไปทางสันเขา ด้วยลักษณะเฉพาะที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้น ให้มีความโค้งเว้าระหว่างเขาสองลูก เหมือนกับรูปอานม้า จึงเป็นที่มาของชื่อภูอานม้า ถือเป็นจุดชมวิว และจุดถ่ายรูปยอดฮิตของนักท่องเที่ยวทุกคน
ทางอำเภอเชียงคำก็เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งธรรมชาติที่สวยงามและบริสุทธิ์ครับที่สามารถที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ของจังหวัดพะเยาควบคู่ไปกับภูชี้ฟ้าและภูลังกานะครับเพราะว่ามีธรรมชาติที่งดงามและยังเป็นธรรมชาติอยู่ก็ อยากจะเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นี้ให้เป็นที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวในโอกาสต่อไปครับ ในอนาคตเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ปีนี้เลยนะครับเราจะเปิดโครงการหนาวนี้ที่เชียงคำโดยจะเปิดตัวภูอานม้าเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมที่นี่ก็ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติที่บริสุทธิ์ถือว่าเป็นเพชรเม็ดเอกเม็ดใหม่แห่งหนึ่งของจังหวัดพะเยาอยู่ที่อำเภอเชียงคำก็จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์และก็เชิงผจญภัยท้าทายนะครับก็จะเป็นปั่นจักรยานบิ๊กไบค์หรือว่าแรลลี่เนี่ยให้มาพิชิตที่ภูอานม้าแห่งนี้ครับถ้าขึ้นมาที่ภูอานม้าแห่งนี้นะครับความประทับใจที่ทุกท่านได้รับก็คือธรรมชาติอันบริสุทธิ์นะครับที่ยังไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อนนะครับหลายท่านอาจจะไปภูชี้ฟ้ามาแล้วไปภูลังกามาแล้วแต่ที่นี่เป็นเพชรเม็ดใหม่เม็ดเอกของอำเภอเชียงคำที่จะโปรโมทให้นักท่องเที่ยวได้มาชื่นชมนะครับหนาวนี้ที่เชียงคำเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 60 นะครับในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เราจะใช้ชื่อโครงการว่ารักนี้ที่ภูอานม้าครับสามารถติดต่อได้ที่ 1 ก็คือที่อำเภอเชียงคำนะครับ2ก็คือที่อุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกินซึ่งอยู่ในพื้นที่โครงการ 3 ก็คือ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านหนองห้าซึ่งเป็นโครงการพระราชดำรินะครับแล้วก็ทางชมรมท่องเที่ยวของอำเภอเชียงคำก็สามารถให้บริการข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้ในการนี้นะครับอำเภอเชียงคำได้วางเป้าหมายระยะยาวไว้เนี่ยร่วมกับทางโรตารี่เชียงคำภาคเอกชนแล้วก็โรงเรียนในพื้นที่เราได้ทำการปลูกนะครับต้นพญาเสือโคร่งนะครับหรือต้นซากุระเมืองไทยเนี่ยเอาไว้ตลอดสองข้างทางและบริเวณบนภูอานม้าแห่งนี้ซึ่งในอนาคตอีกประมาณ5ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะมีดอกไม้บานสะพรั่งเป็นถนนสายดอกไม้ขึ้นที่ภูอานม้าแห่งนี้อีกที่หนึ่งครับ ครับก็จะขอเชิญชวนทั้งคนพะเยาและนักท่องเที่ยวอื่นๆทั่วประเทศนะครับให้มา สัมผัสบรรยากาศอันบริสุทธิ์ที่ภูอานม้าแห่งนี้ซึ่งเป็นภูแห่งใหม่นะครับในจังหวัดพะเยาควบคู่ไปกับภูชี้ฟ้าของจังหวัดเชียงรายควบคู่ไปกับภูลังกาที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาภูอานม้าแห่งนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่ใหม่ที่หนึ่งซึ่งยังบริสุทธิ์อยู่นะครับรอนักท่องเที่ยวทุกท่านมาพิชิตมาสัมผัสบรรยากาศที่บริสุทธิ์แห่งนี้ที่อำเภอเชียงคำครับ
ราษฎรไทยภูเขาในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่หนองห้า ปัจจุบันมีอยู่ 4 ชาติพันธุ์ครับ ประกอบด้วย เผ่าเย้า เผ่าอาข่า เผ่ามูเซอร์ และเผ่ากะเหรี่ยง ความเป็นอยู่ในช่วงแรกของชาวบ้านยังไม่คุ้นเคยกับสภาพที่อยู่ใหม่ โดยเฉพาะชาวเผ่ากะเหรี่ยง จะคิดถึงบ้านที่จากมา ต้องใช้เวลากว่าเผ่าอื่นๆ ถึงจะคุ้นเคยและรักสถานที่ใหม่ และเริ่มมีการติดต่อสัมพันธ์กับชาวบ้านเผ่าอื่นๆ จนปัจจุบัน ถ้าถามว่าอยากกลับบ้านไหม หรือคิดถึงบ้านเดิมหรือเปล่า ชาวบ้านก็จะตอบอย่างภาคภูมิใจว่าไม่อยากกลับไปแล้ว อยู่ที่นี่ดีกว่าและมีความสุขด้วย เมื่อเข้ามาในโครงการครับ เราจะเห็นทุ่งต้นกาแฟจำนวนมากมาย ที่ปลูกเรียงรายตามสองข้างทาง รวมไปถึงในหมู่บ้านด้วย ชาวบ้านในโครงการบ้านหนองห้า นิยมปลูกกาแฟเป็นอาชีพเสริม เพราะการปลูกกาแฟที่นี่ ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนครับ ไม่ต่างกับการปลูกข้าว ซึ่งเป็นอาชีพหลัก พันธุ์กาแฟที่นิยมปลูกก็คืออาราบิก้า และการปลูกกาแฟก็ถือเป็นการอยู่ร่วมกับป่า เพราะสามารถปลูกโดยไม่ต้องทำลายป่าเหมือนพืชชนิดอื่นครับ โดยภายในโครงการจะมีสถานที่จำหน่ายและชงกาแฟสดให้กับผู้ที่มาเที่ยวได้ลองชิมครับ นอกจากข้าวกาแฟซึ่งเป็นผลผลิตหลักแล้ว ชาวบ้านยังได้เพาะเลี้ยงสัตว์และปลูกพืชตามฤดูกาลไว้เก็บกินและจำหน่ายเป็นรายได้เสริม ซึ่งก็มีอยู่หลายอย่างครับ อย่างเช่นสตรอเบอรี่แครอทถั่วลันเตา และผักสวนครัวต่างๆ บางส่วนของผลผลิตได้นำไปขายในอำเภอ ซึ่งก็จะขายดีมาก เพราะพืชผักของที่นี่นั้นปลอดสารพิษ สดสะอาด และมีรสชาติดีจริงๆ
ครับโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริบ้านหนองห้า สมเด็จพระนางเจ้าได้เสด็จมาในพื้นที่ วันที่ 28 มกราคม 2545 ได้เห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้ได้ถูก บุกรุกนะครับเป็นแผ้วถางแล้วก็มีการปลูกพืชยาเสพติด สมเด็จพระนางเจ้าก็ได้มา ริเริ่มนะครับเห็นพื้นที่โครงการเนี่ยเพื่อ จะ สร้างเป็นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับโดยเน้นนะคนอยู่กับป่าอย่างยั่งยืนนะครับ ในปี 2545 สมเด็จพระนางเจ้าได้เสด็จมาใน วันที่ 28 มกราคม 2545 ก็ทรงเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะสมสำหรับ จะทำเป็นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับสมเด็จพระนางเจ้านะครับได้เสด็จมาในพื้นที่ตั้งแต่ปี 45 ถึงปี 49 นะครับจำนวน 5 ครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งนี้ท่านก็ มาติดตามงานของท่านทุกปีนะครับเรื่องหนึ่งเรื่องความเป็นอยู่ของราษฎรนะครับซึ่งตอนนี้ก็จากที่ พื้นที่ที่ไม่มีที่ จากไม่มีที่ทำกินครับ ตอนนี้ก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ แล้วก็สามารถ มีความมั่นคงด้านอาชีพนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็สนับสนุนให้ชาวบ้านนะครับปลูกพืชนะครับ มีข้าวกินเองนะครับ แล้วก็ ปลูกพืช โดยเฉพาะพืชสำคัญที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านคือเรื่องกาแฟนะแซมในพื้นที่ป่านะครับ แล้วก็ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่นี่ก็คือ การฟื้นของสภาพป่านะครับ ในพื้นที่ 50,000 กว่าไร่นี้ ตอนนี้จากเมื่อก่อนที่ถูกบุกรุกทำลายก็กลับฟื้นคืนเกือบ 100% ครับ น้ำที่จาก สมัยก่อนที่ จะไม่มีไหลในช่วงหน้าแล้งตอนนี้ก็มีไหล ตลอดปีครับ อีกด้านหนึ่งก็ด้านความมั่นคงนะครับ พื้นที่นี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องพื้นที่เรื่องยาเสพติดครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีครับ
เป็นไงล่ะครับ การท่องเที่ยวทริปภูอานม้า เป็นเสมือนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตั้งแต่ต้นมาจนถึงปลายทาง ระบบนิเวศที่สวยงามที่นักท่องเที่ยวต้องรักษาไว้ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่เราเห็นยังคงสภาพที่ดี ธรรมชาติที่สวยงามบนภู รวมไปถึงรอยยิ้มและความเอื้ออาทรของผู้คน ยังรอต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้แวะมาเที่ยวชม และให้เก็บเกี่ยวความสุขกลับไป เป็นการท่องเที่ยวที่มากกว่าการท่องเที่ยวแน่นอนครับ ความร่วมมือและเอาใจใส่ต่อการรักษาธรรมชาติ ทั้งที่ภูอานม้าและบ้านหนองห้าของทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงคนในพื้นที่ ถือเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแท้จริง และถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวเชียงคำทุกคน และที่นี่ภูอานม้า คุณมาแล้วหรือยัง